สวัสดีครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นด้วยนะ ว่าเนื้อเรื่องระยะยาวคือสิ่งที่ดี แต่สำหรับ WWE น่าจะเหมือนกับสุริยุปราคานะ คือนานทีปีหนจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง และแม้ว่านานๆจะเกิดขึ้นสักทีเนี่ย เนื้อเรื่องหลายอันที่ปูกันมาอย่างดิบดี ที่ทำทุกคนฮือฮา และคาดหวังว่ามันจะต้องมีตอนจบที่พีคมากแน่ๆ ก็ดันมาตกม้าตาย จบแบบอีหยังว่ากันซะอย่างนั้น และนี่คือห้าเนื้อเรื่องระยะยาวโคตรเจ๋ง แต่ตอนจบโคตรจะเจ๊งเลย เรื่องราวระหว่าง Bray Wyatt กับ Randy Orton หลังการ draft ปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบหก คือปีที่แฟนๆของ WWE ออกอาการดีด้ากันสุดๆ สืบเนื่องจากการที่มีนักมวยปล้ำ big name ล้นค่าย ทำให้สมาคมนำไอเดียแยกแบรนด์กลับมาใช้ครั้งหนึ่ง หนึ่งในนักมวยปล้ำที่ได้ประโยชน์จากการ draft ไปแบบเต็มๆ ก็คือ Bray Wyatt ครับ โดยหลังจากที่แพ้ให้กับดอล์ฟซิกเลอร์ในแมตช์หาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งเพื่อไปชิงแชมป์ WWE กับดีนแอมโบรสในศึกซัมเมอร์สแลม ซึ่งดอล์ฟที่อุตส่าห์ชนะได้สิทธิ์ พอไปชิงแชมป์ก็ดันแห้วซะอีก ก็ถึงเวลาออกโรงของพี่เบรแล้วครับ หลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตว่าช่วงนั้นคือช่วงที่พี่เบรได้รับการผลักดันแบบเงียบๆ ชนิดค่อยเป็นค่อยไป เพราะแทบจะไม่แพ้ให้ใครเลย พอรู้ตัวกันอีกทีก็กลายเป็นว่า อ้าว พี่เบรกลายเป็นแชมป์ WWE ไปซะละ ก่อนที่จะได้แชมป์มาครอง พี่เบรมีเรื่องราวพัวพันอยู่กับ Randy Orton นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องที่แฟนๆให้ความสนใจแบบใช้ได้เลย โดยเริ่มจากการที่พี่แย้เนี่ยย้ายมาเข้าแก๊ง Wyatt Family รวมกับพี่เบรแล้วก็ลูกฮาร์เปอร์ ก่อนจะช่วยกันพาทีม SmackDown เอาชนะศึก RAW ไปได้ในศึก Survivor Series ซึ่งนี่คือแมตช์แท็กทีมประเพณีที่ได้รับคำชมว่าแจ๋วที่สุดอันหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะครับ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็คว้าแชมป์แท็กทีมได้สำเร็จในศึก ที แอล ซี ก่อนที่พี่เบรจะกลายเป็นแชมป์ WWE ในศึก Elimination Chamber สองพันสิบเจ็ด ตามที่บอกไป ช่วงก่อนที่พี่เบรจะเป็นแชมป์ไม่นาน พี่แย้ก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับ คือกลายเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble สองพันสิบเจ็ด หมายความว่ามีโอกาสที่พี่แย้จะเลือกชิงแชมป์กับพี่เบรใน WrestleMania แต่พี่แย้ก็บอกว่าไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน แต่สัจจะไม่มีในหมู่โจรนะเนาะ การหักหลังของพี่แย้ก็ทำเอาพี่เบรถึงกับเหวอไปเลย แต่แทนที่สิ่งนี้จะทำให้เนื้อเรื่องของทั้งคู่พีคจนประหลอดแตก ดันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเละเทะไปซะอย่างนั้น เพราะถ้าเนื้อเรื่องจะปูให้พี่แย้เป็นพระเอกจ๋าซะขนาดเนี้ย จึงไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับ ที่พี่เบรจะป้องกันแชมป์สำเร็จใน WrestleMania แล้วมันก็เป็นไปตามนั้น แถมคุณภาพของแมตช์ยังออกมาแย่ถึงแย่ที่สุดด้วย ถ้าการสู้กันใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ปล้ำไปฉายภาพหนอนโยเยะไปยังอนาถไม่พอ สมาคมก็ภูมิใจนำเสนอ rematch ของทั้งคู่ในศึก Payback ที่ปล้ำกันในกติกา House of Horror ให้ได้ชมกันแบบต่อเนื่องทันที ซึ่งก็ไม่ต้องพูดเนาะว่าคุณภาพออกมาแจ๋วขนาดไหน จี เอ็ม ปริศนาของศึก RAW ช่วงกลางปี สองพันสิบ ป๋าวินได้ทำการเปิดตัว จี เอ็ม ของศึก RAW คนใหม่นะครับ ที่ไม่ได้มาให้เห็นแบบเป็นตัวเป็นตน แต่มาในรูปแบบอีเมล ซึ่งจะถูกส่งมายังแล็ปท็อป โดยมีไมเคิลโคลคอยทำหน้าที่เปิดอ่าน จนเวลาผ่านไปจนถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด Triple H ก็เข้ามาคุมรายการแทน หลังจากนั้นราวๆหนึ่งปี คือในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันสิบสอง ซานติโน มาราร่าที่รับบทนักสืบ ก็มาเปิดเผยความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย จี เอ็ม ปริศนาที่คอยส่งอีเมลมาบอกให้คนนู้นทำไอ้นู่น คนนี้ทำไอ้นี่ ก็คือฮอนสวงเกิลนั่นเองครับ ไม่ต้องสืบเลยครับ ว่าพอเนื้อเรื่องถูกเฉลยออกมาในทรงเนี้ย แฟนๆทุกคนจะพร้อมใจกันมองบนขนาดไหน เพราะการให้คนดูรอการเฉลยเนื้อเรื่องแบบข้ามปี โดยระยะเวลาที่นานขนาดเนี้ย พวกเราก็ย่อมคาดหวังผลลัพธ์อะไรที่มันว้าวๆจริงไหม แต่นี่ดันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ โดยเควินแอคอดีตทีมเขียนบทของสมาคมเคยออกมาเผยนะครับ ว่าเคยผลักดันให้ Kevin Nash มารับบทเนี้ย แต่ก็ไม่เกิดขึ้น ส่วนเหตุผลที่ทำให้ฮอนสวองเกิลได้มาเป็น จี เอ็ม ก็เป็นอะไรที่งี่เง่าจัดๆ เพราะแค่เคยพูดเล่นที่หลังเวที ว่าถ้าได้เล่นเป็น จี เอ็ม ปริศนาก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะ นิทานเรื่องนี้เลยสอนให้รู้ว่า จริงๆแล้ว WWE ไม่เคยมีแผนจริงจังสำหรับเรื่องนี้เลย ว่าจะให้ใครมารับบทเป็น จี เอ็ม ปริศนาของศึก RAW ให้ Rikishi เป็นคนลอบทำร้ายสโตนโคล Steve Austin เหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในปี เก้าสิบเก้า คู่เอกของศึก Survivor Series ตามแผนเดิม คือแมตช์ชิงแชมป์ WWE แบบสามเส้า ที่ประกอบด้วย Triple H Stone Cold Steve Austin แล้วก็ The Rock ปรากฏว่า Stone Cold ไม่สามารถขึ้นปล้ำตามแผนที่วางเอาไว้ได้นะครับ เพราะมีอาการบาดเจ็บ ในเมื่อคุณหมอสั่งห้าม ทีมงานก็เลยไม่มีทางเลือก ต้องเขียนบทให้ Stone Cold หายไปจากหน้าจอแบบเนียนๆ Stone Cold ก็เลยถูกบุคคลปริศนาเนี่ยขับรถชนดังโครม พอเรื่องราวออกมาเป็นแบบเนี้ย ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นทันที ว่าบุคคลปริศนาคนนั้นเป็นใครกันนะ เมื่อ Stone Cold ขึ้นปล้ำไม่ได้ บิ๊กโชว์ก็เลยได้ส้มหล่นเข้ามาเสียบแทน แถมชนะกลายเป็นแชมป์คนใหม่ซะด้วย ส่วนคดีชนแล้วหนีก็ดำเนินต่อไป แบบที่มีมิกโฟลีที่ตอนนั้นกำลังดำรงตำแหน่ง commissioner สวมวิญญาณโคนัน โดยคนที่สมาคมเลือกให้มารับบทคนร้ายก็คือ Rikishi พอบทสรุปออกมาเป็นแบบเนี้ย มันก็ควรเป็นเนื้อเรื่องเพื่อใช้ยกระดับ Rikishi ใช่ไหมล่ะ แต่ดันไม่ได้เป็นแบบนั้น ตอนนั้น Rikishi ในมาตรธรรมได้เปิดศึกกับนักมวยปล้ำตัวท็อปๆทั้งสโตนโคลแล้วก็เดอะร็อกเลยนะครับ แต่ตอนจบที่วางเอาไว้ในน่าผิดหวังแบบไม่น่าให้อภัย เมื่อสมาคมกำหนดให้ Triple H เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คอยบงการ Rikishi อีกทีหนึ่ง Kevin Nash ทำลายช่วงเวลาโคตรพีคของ CM Punk สปังปีนาศ กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับ ว่าไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนจะร้อนแรงไปกว่า CM Punk ในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วล่ะครับ โดยช่วง Summer of Punk เริ่มต้นตั้งแต่เหตุการณ์ pipe bomb อันลือลั่น ต่อด้วยการจิกแชมป์ WWE กลับบ้าน หลังจากที่พังเอาชนะจอห์นซีนาได้ในศึก Money the Bank แต่ช่วงเวลาที่ควรจะพีคแบบโคตรพีคของพังก็พังทลายเละเทะไม่มีชิ้นดี โดยความวายป่วงเริ่มต้นนับหนึ่งในศึก Summer Slam พอหลังจากที่พังสามารถย้ำชัยจัดการเอาชนะซีน่าได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งเนี่ย แทนที่สมาคมจะปล่อยให้พังได้ฉลองแชมป์ไปตามเรื่องตามราว ก็ดันให้ Kevin Nash ขึ้นมากระทืบสมอบกระแตตุ๋ย เปิดโอกาสให้อัลเบโตเดลริโอออกมาใช้กระเป๋า Money the Bank จนกลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ หลังจากนั้น Kevin Nash ก็ออกมาบอกถึงสาเหตุที่ทำลงไปนะครับ ว่าเป็นเพราะ Triple H นั่นแหละที่ส่ง message มาบอกให้ทำ แต่พี่ลูกเขยก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าผูกเรื่องกันอีท่าไหนนะครับ เพราะทั้งที่มีการลงไม้ลงมือกันไปแล้วเนี่ย แทนที่พังจะได้โอกาสชำระแค้นกับ Kevin Nash ดันต้องไปเจอกับพี่ลูกเขยในศึก Night of Champions แทนซะงั้น เรื่องนี้ทำให้พังถึงกับเดือดสุดๆ โดยหลังจากนั้นกว่าที่จะได้แชมป์ WWE คืนมา พังก็ต้องรอจนถึงศึก Survivor Series ในเดือนพฤศจิกายนนู่นเลย ส่วนพี่ลูกเขยก็ต้องไปสะสางความค้างคาใจกับ Kevin Nash ในศึก ที แอล ซี ซึ่งนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องเล่นใหญ่ แต่เหมือนจะไม่ได้ให้อะไรกับใครเลยนะครับ เนื้อเรื่องของแก๊ง Nexus ก่อนจะไปว่ากันถึงรายละเอียด ต้องบอกที่มาที่ไปกันสักนิดหนึ่ง ว่า เอ็น เอ็กซ์ ที ในสมัยก่อนยังไม่ได้เป็นค่ายพัฒนาทักษะเหมือนในสมัยนี้นะครับ แต่เป็นเหมือนรายการเกมโชว์ที่เอานักมวยปล้ำหน้าใหม่มาฝึกฝนผ่านรายการ โดยแก๊ง Nexus ก็คือนักมวยปล้ำที่มาจาก เอ็น เอ็กซ์ ที รุ่นหนึ่งแบบยกก๊วน แก๊ง Nexus เปิดตัวในค่ายหลัก โดยการออกมารื้อทำลายข้าวของรอบเวทีซักกระจุยกระจาย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศึก RAW เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันสิบ นะครับ ทั้งกรรมการรวมถึงตากล้องที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็พลอยซวยไปด้วย โดนลูกหลงกันไปคนละทิศคนละทาง โดยศัตรูหลักที่แก๊งในเพ่งเล็งเป็นพิเศษก็คือจอห์นซีนาครับ ซีนาก็เลยไปเกณฑ์พลพรรคมาบ้าง ทั้งสองฝ่ายก็เลยต้องไปสะสางความแค้นกันในศึกซัมเมอร์สแลมปี สองพันสิบ คือมันแน่นอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ ว่าการจะผลักดันนักมวยปล้ำหน้าใหม่ให้ปังแบบยกแก๊ง ก็คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชัยชนะครั้งใหญ่อีกแล้วครับ แต่ก็นั่นแหละ แก๊ง Nexus ที่นำโดยดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเวดแบเรตกลับเป็นฝ่ายพ่ายให้กับทีมซีน่าในศึกซัมเมอร์สแลมเพื่ออะไรก็ไม่รู้ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะทีมเขียนบทอยากให้เป็นนะครับ แต่ซีน่าต่างหากที่ไม่โอเค ถ้าแก๊ง Nexus จะเป็นฝ่ายชนะ ว่าแล้วก็จัดการเปลี่ยนผลมันซะเลย แต่ยัง แต่ยังครับยังไม่จบ สิ่งที่เกิดขึ้นในศึกซัมเมอร์สแลมเปรียบไปก็เหมือนออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อย พอต่อมาในซีน่าก็จัดการฝังเวดแบเรตคือฝังสมิธแถมกลบให้ด้วยในศึก ที แอล ซี โดยช็อตดึงเก้าอี้จนร่วงกราว ก็เป็นเหมือนสัญญาที่บอกว่าตูจะฝังมึงให้จมดินไปเลย และนี่คือห้าเนื้อเรื่องระยะยาวโคตรเจ๋ง แต่ตอนจบโคตรจะเจ๊งเลย มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ตกหล่นเนื้อเรื่องลักษณะนี้อันไหนไป ก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมให้ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ